อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวคนที่สูงออฟจรพลอ่าอยู่ข้างหลังซ้อนเลยครับจะได้ไม่ตกเฟรมอุ้งอิงจ๋า
โอ้ย สวัสดีครับคนมีกระแส
เดินหน้านิดหนึ่งกันลูกเดินหน้าขึ้นมาเลยเออเดินหน้าขึ้นมาเลยอ่าเดี๋ยวพี่ออฟจะได้อยู่ข้างหลังนะครับ การทัศนะไปอยู่ข้างๆพ่อเอะเลย
แม่สวัสดีค่ะ
อ่า ชิดชิดเอ่อชิดโต๊ะเลยครับชิดโต๊ะเลยครับคุณโจ อ่าโอเค สลับมาตรงกลางนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราให้ซีนนะครับนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจะช่วยกำกับนะจะได้ทุกคนจะได้เสียงนะนะครับเพราะบางคนเอ่อ ไปพูดไกลๆครับเสียงตัดข่าวไม่ได้นะครับแล้วก็จะเสียนะเอาไปทำออกอากาศไม่ได้นะครับเพราะเสียงไม่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ นะครับ เดี๋ยวรอน้องสักครู่นะครับน้องตรงตามเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ห้องน้ำไกลมากครับใช่ถูกต้องห้องน้ำต้องต้องต้องเดินไปทางลานจอดรถนะฮะแล้วก็ทะลุลานจอดรถไปข้างหลังฮะไกลฮะไกล อ่าเหรอเอาโอเคลาไปก่อนนะซีนแรกใช่ไหม อ่าโอเค อ่าอ่าโอเคอ่าซีนแรกนะครับซีนแรกนะครับที่รักโอเคนะครับพี่ท็อปนับห้าสี่สามกล้อง speed นะครับ โอเคครับห้าสี่สามสอง speed เชิญครับ
พ่อโจค่ะวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ถือว่าเป็นการยกอ้อนอกคู่ครับหลังจากที่เราบวงสรวงไปแล้ววันนี้คือเป็นการยกอ้อนอกคู่ครับเพื่อจะเปิดกล้องเปิดกองอย่างเป็นทางการ นะครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นครับ ศิลปินดารา บรรดา แล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ พ่อแม่แม่นะครับอยู่ในงานวันนี้ก็รู้สึกว่ามาให้กำลังใจน้อง เยอะ
ฤกษ์ดีวันนี้ก็บวงสรวงแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำแล้วกับไทอ้อคิวแรก
คิวแรก
เป็นคิวแรกครับพรุ่งนี้ครับวันนี้ สิบสองครับวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวแล้วก็เปิดกล้องอย่างเป็นทางการ
มันไม่ใช่คืนนี้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่คืนนี้ครับเป็นพรุ่งนี้ครับ แต่วันนี้นะครับมีการแสดง สาวน้อยเพชรแล้วก็จะมีศิลปินดาราไปพบปะแฟนๆประมาณ สาวน้อยเพชรแล้วก็
หลังจากที่มันมีปัญหาวันนี้ก็คือแบบเดินหน้าต่อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผมว่าคือ มาเจอสิ่งใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะศิลปินดาราร่วมแสดงนะครับได้รับเกียรติจากคนดังมากมายเลยทั้งพ่อครูแม่ครูของวงการหมอลำแล้วก็นักแสดงท็อปของศิลปินดารานะครับมาร่วมฉากมาร่วมซีนมาร่วมนะครับแสดงกับภาพยนตร์คายอ้อรอบนี้ครั้งนี้ผมจะว่าหน้าหนังเป็นที่น่าประทับใจของผมมากเลยครับ
อืมการคัดเลือกนักแสดงคุณพ่อเลือกจากอะไรยังไงบ้าง
เนื่องจากเอาตรงไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้กำกับผู้เขียนเรื่อง แล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานเรานั่งประชุมกันว่าคนนี้เหมาะกับ ฉากนี้คนนี้เหมาะกับนักแสดงบทนี้
แต่ละคนคือตัวพ่อตัวแม่ในวงการหมอลำทั้งนั้นการรวมตัวคิวถ่ายยากไหมคะพ่อ
ผมบอกไว้เลยว่าหน้าหนังกว่าจะได้ศิลปินแต่ละคนศิลปิน แต่ละคนก็คือ หัวหน้าวงหมอลำแต่ละคณะ ศิลปินพระเอกนางเอกแต่ละคณะ แล้วก็ศิลปินคนดังนะครับซึ่งอยู่ในกระแสในตอนนี้ บอกเลยว่าคิวยากมาก แต่ว่าทุกคนพร้อมใจ พร้อมใจที่จะมาสร้างงานนี้หล่อหลอมหัวใจดวงเดียวกันเพื่อจะมาสร้างงานซึ่งออกมาเป็นภาพยนตร์
ซึ่งเป็นเหมือนแบบเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำที่แบบมีการทำแบบนี้ใช่ไหม
พูดได้เต็มปากก็ว่าได้น่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำซึ่งเป็นคนหมอลำเป็นคนสร้าง นะครับ ซึ่ง อยากจะนำเสนอในมิติ อีกมุมมุมหนึ่งที่อยู่ในโลกผืนนี้ ยังมีมุมมุมหนึ่งที่คนทั่วโลกยังไม่เคยเห็นและยังไม่เคยรู้ว่า ก่อนที่จะศิลปิน หรือคนที่ทำมาทำหาทำมาหากินหรือทำอาชีพเกี่ยวกับศิลปินนักแสดงอะไรต่างๆก่อนจะขึ้นเวทีเขามีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนะครับ กราบไหว้ก่อนจะขึ้นเวทีหรือก่อนทำการแสดงนะครับ แล้วมีการบูชาเกี่ยวกับครูบาอาจารย์สิ่งที่เป็นความเชื่อ นะครับ
อย่างงบประมาณในการแบบอำนวยการสร้างอย่างเงี้ยแบบครั้งที่แล้วเป็นล้านครั้งนี้ก็ยังแบบคงเดิมไหมครับพ่อขา
ใช่ หรือว่าเพิ่มหรืองบบานปลายอ่ะ
คือผมบอกไว้เลยครับ รอบแรก คือในงบบอกได้เลยเลยครับ
ได้ค่ะ
รอบนี้รู้สึกว่า ผม มีเพื่อนมาร่วมสร้างด้วย ก็คือจากปกติผมจะมีเสียนนท์กับเอ้ยเสียเล่กับเฮียหมูหยองก็มานะครับ แล้วพอ หนังเรื่องนี้มาเจอผู้กำกับใหม่ มาเจอทีมนักแสดงใหม่ ทุนเยอะมาก นะครับ แล้วก็ production งานใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ทุนใช้เยอะกว่าเดิมนะครับ เราก็เลยดึงครอบครัวเราเข้ามาเพิ่มอีกเพื่อจะมา ปังพร้อมกัน นะครับ ก็คือเสี่ยนนท์กับเจบีแล้วก็พ่อเอกแม่หนุ่ยแล้วก็พี่หลาอุ๋งอิงนะครับ มาร่วม มาร่วมสร้างมาร่วมทุนด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้น่าจะตกอยู่ประมาณ บอกได้เลยครับ
ได้นิดนึงค่ะนิดนึง
ครับที่เราไปคำนวณรวมทั้งค่า พี อาร์ รวมน่าจะตกอยู่ประมาณ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดถึงสิบแปด
โอ้ เพิ่มมาเกือบเท่าตัว
ครับถ้าตีไปเลยรวมประมาณ สิบแปด สิบเก้า
กลม
ยี่สิบประมาณนี้
อ่ะเรานักแสดง
ของนักแสดงบ้างพี่ตูมตาม
ลืมตามเชิญครับเดินตามข้างหน้าเลยครับ
นี่ครับ ต้องขอบคุณพี่ตูมตามมากที่มาร่วมแสดงเป็นเกียรติให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นนักแสดงหลักใช่ไหมครับ
ตามเป็นไงครับสำหรับบทบาทในครั้งนี้ครับ
ก็เอ่อ ทำหน้าที่นักแสดงครับ แล้วก็บทในเรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องบอกว่าท้าทายเหมือนกันครับท้าทายเพราะว่ามันเป็นบทบาทที่อ่ะมันมี character ที่มันที่เราอยากเล่น character ที่เราเอ่อวางไว้แบบว่าคิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากลองเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้เล่นครับในในในเรื่องนี้ก็จะมีมีพูดเยอะไม่ได้ เพราะว่า <laughs> อยากให้ไปดูกัน เพราะว่ามันให้แบบว่า เอาเป็นว่า production แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นงานที่ยกระดับจริงๆครับยกระดับความเป็นหมอลำคือเอาเอาง่ายๆคือตั้งอันดับแรกเนี่ย รู้ว่าเป็นพี่โจก็ยินดีอยู่แล้วพี่ชายมาทำงานด้วยกันบ่อย
ครับ
แล้วก็พอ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 ได้ทราบว่าเป็นเกี่ยวกับหมอลำเราก็อินอยู่แล้วครับ แต่ว่ายิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ หมอลำในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ การนำเสนอ entertain หน้าเวทีอย่างเดียวละมันเป็นเรื่องข้างหลังแล้วว่า เงื่อนงำของ ความเชื่อความศรัทธาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกว่าจะมี ผลงานออกมา หรือแม้กระทั่งเมื่อกี้นั่งนั่งคุยกับน้องเนกอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยน้องก็บอกว่า มันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ไม่ได้ท่องคาถาครูบาอาจารย์ ไม่ได้นึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนที่จะไปขึ้นโชว์แสดงอะไรก็ตามเนี่ย มันมักจะ ไม่ค่อย work นะวันนั้น มันออกมามันเป็นอะไร ซึ่งซึ่งเนี่ยผมว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่มันอยู่ในจิตใจ ของศิลปินหมอลำทุกคน คนที่คนที่สืบสานครูบาอาจารย์ทุกคน สิ่งนี้เป็นกำลังใจที่ผมมากๆเพราะฉะนั้น เราก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ มีความเชื่อนี้ และในชีวิตจริงเราก็ศรัทธาอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเกียรติมากๆที่ได้มารับบทนี้นะครับ ก็ก็รอดูครับ
อ่ะพ่อเอ๊ะค่ะ วันนี้มาร่วมด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติครับที่ บอสโจ ให้โอกาส ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่เติบโตมาด้วยกัน